ทำไม ถึงขึ้นเยอะจัง ใครไม่รู้จักนะจ๊ะ อืม เห็ดอีหยังเนาะ กินได้บ่ล่ะ งานนี้นะ เพิ่งพามาทางพามาดูคลองน้ำนะจ๊ะทุกท่านจ๋าแล้วก็ใบไม้นะคะ <laughs> ใบไม้คนละฟากนะคะวันนั้นก็ดูฝั่งทางโน้นวันนี้จะดูฝั่งทางนี้นะจ๊ะโอ้โหแอปเปิล เก็บไปกินเปรี้ยวหน่อยสิแอปเปิลเนี่ย เห็นแล้วน้ำลายจ๋อ โอ้ใบไม้กำลังเปลี่ยนสีสวยเลยมาสวยน้องจ๋า แต่นี่เราจะมาเก็บแอปเปิล แอปเปิล ไปกินเปรี้ยวนะจ๊ะพี่น้องจ๋า อืม ไม่เอาเยอะหรอกค่ะ เอาแค่ลูกสองลูกโอ้ยร่วง แค่ลูกของลูกก็พอโอ้โหลูกงามงามพี่น้องจ๋า เอาไปกินเปรี้ยว อืม เดี๋ยวอีกหน่อยใบมันก็ร่วงหมดแล้วก็เหลือแต่ลูกมันห้อยต้องแต่ง ห้อยต้องแต่งพี่น้องจ๋า ใครอยากกินมาเอาเด้อมาเก็บด้วยกันเด้อ อืมพอแล้วเอาแค่นี้ละจ้ะ พอกินเปรี้ยวหมดแล้วค่อยมาเอาใหม่นะเอาไปไว้นานมันไม่อร่อยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า อืม อันนี้ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะจ๊ะ อีกฝั่งโน้น ที่ถ่ายมาก่อนวันนี้ก็มาอีกฝั่งหนึ่งนะจ๊ะ ไปดูต้นไม้ใบไม้ใบหญ้านะคะพี่น้องจ๋า ดูใบไม้ใบหญ้า อือหืออะไรเนี่ย เต็มพื้นนี่คืออะไร โอ้โห คลองน้ำนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เต็มพื้นนี่อะไรพี่น้องจ๋า โอ้โห อย่างนี้รถตัดหญ้าก็ตัดลำบากเลยนะเพราะแอปเปิลมันเต็ม เต็มพื้นเนาะพี่น้องเนาะ ต้นต้นก็ยังดกอยู่ โอ้โหใบไม้สวยไหมพี่น้องจ๋า เหลืองอร่ามเลยเนาะ โอ้โหชอบชอบ อีกหน่อยก็ร่วงหมดเหลือตะกาง เหลือตะกางเหลือตะกาง โอ้โหต้นนี้ ขนาดมันร่วงนะเนี่ยพี่น้องจ๋า ดูข้างบนทียังเพียบเลย ดูข้างบนยังเพียบเลยนะ อืม ข้างล่างก็ยังร่วง เต็มพื้นเลยพี่น้อง อือหือทั้งสีเหลืองสีแดงเอา มีทั้งสีเหลืองมีทั้งสีแดงนะพี่น้องจ๋า แต่ที่ ที่ตื่นตาตื่นใจก็คือนี่แหละจ้ะ โอ้โหสวยมากขอบอกนะพี่น้องจ้ะ สวยจริงๆนะ สีเหลืองสีแดงใบไม้นะใบไม้ ใบไม้งามนะคะพี่น้องจ้ะ งามบอ นี่ เมื่อกี้ในซุงให้ดูแอปเปิลเนาะ มันก็ยังดกอยู่เลยพี่น้อง คุณนะข้างบ้านเนี่ยข้างบ้านจ้ะ ในบ้านของเราก็เห็นหลังคาแมบๆอยู่นะ คนละฝั่งจ้ะ อันนี้ก็อีกฝั่งหนึ่ง ลูกนี้ก็ เปรี้ยวจีเลยนะ อืม ใบไม้โอ้โหชอบใบไม้สีเขียวสีเหลืองนะ ต้นนี้ก็ดกอยู่ ต้นนี้ก็ยังดกอยู่เหมือนเดิม แอปเปิลออกจะเป็นสีเหลืองใส่กับใบไม้เลยนะพี่น้องจ๋า อืมพามาดูใบไม้ใบหญ้านะคะพี่น้อง มันคืองามแท้เวลาเป็นดอกมันก็สวยนะคะ อืม โอ้ยเวลาใบมันเหลืองมันร่วงมันก็สวยนะคะพี่น้องจ๋า โอ้โห ในแขนนี่มีอะไรมั่งเนี่ย เต็มไปหมดเอาเอาเอา <laughs> แวะซื้อของนะคะทุกท่าน เลิกงานมาก็แวะซื้อของนี่เต็มเลยยังไม่ได้เข้าบ้านนะ <laughs> ถ้าเข้าแล้วขี้เกียจออกไงมันหนาว ต้องเลยมาถ่ายก่อน อย่างนั้นน่ะหนาวโอ้โห อย่าไปโน่นนะพี่น้องจ้ะ ต้นแอปเปิลเป็นแถวเลย ก็ถ่ายมาให้ดูหลายครั้งแล้วจ้ะแต่ว่ามันคนละบรรยากาศนะพี่น้องจ้ะโอ้โห ต้นนี้ โอ้โห ดกคักดกแน่แท้ มันคนละบรรยากาศนะ บรรยากาศตอนนี้ก็กำลังสวยไปอีกแบบหนึ่งเด้พี่น้องจ้ะที่เก่าแต่บรรยากาศไม่เหมือนเดิมนะคะ อือหือ สวยงามตามท้องเรื่องเด้ โอ้โห แอปเปิลก็เริ่มร่วงหมดแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ เพราะว่าลมมันแรง ลมมันมาพัดแอปเปิลเราหมด ขาวโพกตามพื้น ลมแรง ลมแรงพี่น้อง แอปเปิลหวานเราก็ ร่วงเหมือนกันนะจ๊ะ ร่วงหมดแล้วนี่ลูกบอลลูบอลลาบอะอึบอัพเลย ร่วงหมด มันลมมันแรงนะคะ ลูกใหญ่ๆนะอะไรโอ้โทษทีกระเป๋าบัง นี่ แอปเปิลอันนี้อร่อย สาลี่สาลี่ โอ้ย <laughs> กระเป๋า อยากกับกระเป๋านะพี่น้องจ้า มันกระเป๋าหรอกกระเป๋าซื้อของเนาะ อือหือ แล้วเราจะเดินไปทางไหนล่ะเนี่ย ไปทางนี้ก็ไปอีกไกลนะ กลับไปที่เดิม แล้วก็ไปข้ามคลอง พี่ชน พี่ชน พี่ชนว่ายน้ำข้ามคลอง ข้ามคลอง ข้ามคลองความฟางห่างไกล รักมาปวดอุราพี่ว่ายน้ำมาด้วยความเต็มใจ เอาความรักมาให้ติดใจ ด้วยความหวังดี เฮ้ย เฮ้ย นี่แอปเปิลมันนะ โอ้โห ลูกนี้ แอปเปิลมันนะ อันนี้อร่อยมาก นี่คือแอปเปิล โอ้ลูก อันนี้เราเดี๋ยวจะมาปีนเอานะ เอาไปไว้กิน อันนี้มันร่วงนะ ไม่เอานะ เผื่อมันมีหนอน เดี๋ยวจะมาปีนเอา <laughs> ลูกใหญ่แอปเปิลมันต้นนี้ เห็นไหม แอปเปิลมันต้นนี้มันจะลูกใหญ่ ใหญ่มาก ไม่ใช่ใหญ่ธรรมดานะ ใหญ่มาก อืม ต้นแอปเปิลก็เป็นแถวเป็นแถวอยู่นะพี่น้องจ๋า ถึงหน้ามันเนาะ ถึงหน้ามันมันก็กินไม่ทันหรอกพี่น้องเอ๋ย อืม เบื้องต้นของเจ้าของเพิ่นนึงหยังเพิ่นดกคือหยังนี่เพิ่นน่ะต้นเดียวมันก็บ่กินเห็นบ่ โลนถีบอยู่ อืม มันก็บ่กินมันก็ปลูกไว้ประดับบ้านซื่อๆเนาะ <laughs> ปลูกประดับบ้านเฉยๆแค่นี้นะคะพี่น้องจ๋า เห็นไหมธรรมชาติสวยไหมคะพี่น้องจ๋า สวยเนาะสวยเนาะ บ๊ายบายหรือยัง บ๊ายบาย